เพราะความที่เคยอยู่กันคนละช่อง เลยไม่มีโอกาสได้สนิทสนมกัน ดังนั้นพอได้ร่วมงานกันครั้งแรกในละครอีสานอารมณ์ดีอย่าง มนต์รักหนองผักกะแยง ก็ทำเอาหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะถึงกับเงิบเล็กๆ เมื่อได้สัมผัสตัวตนที่แท้จริงของสาวสวยหุ่นนางแบบอย่างโบว์ เมลดา ที่ได้รับฉายาจากแฟนๆและเพื่อนร่วมงานว่า ไอ้แสบ เพราะนิสัยแสบซนตลกโป๊กฮาเป็นเหตุ งานนี้หนุ่มณเดชน์ถึงกับออกปากแซวโบว่า รู้สึกเหมือนได้น้องชายซนๆเพิ่มขึ้นมาอีกคนหนึ่ง ก่อนจะย้ำความรู้สึกอีกครั้ง ผ่านไลฟ์สดในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ช่วงครอบครัวบันเทิง ทันทีที่พิธีกรขอให้สาวโบเล่าถึงบทบาทชมพู่ อีสาวบ้านหนองผักกะแยงหน่อยว่า คาแรคเตอร์เป็นอย่างไร โดยณเดชน์ทะลุป้องขึ้นมาทันทีว่า โบก็เล่นเป็นตัวเองเล่นเป็นโบ ทำเอาเจ้าตัวรีบแย้งทันทีว่าไม่จริง หนูเป็นคนเรียบร้อย แต่ถึงปฏิเสธอย่างไร ชาวเน็ตและแฟนละคร ก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน จุดนี้เชื่อหนุ่มณเดชน์มากกว่านะจ๊ะสาวโบ